เล่นเกมระดับ วี ไอ พี ต้องที่นี่ที่เดียวครับนี่
Today is your lucky day.
มามาชมกันเกม Fortune King Jackpot ครับราชาแห่งแจ็คพอตครับเกมนี้ครับมาในสไตล์รูปแบบของราชวงศ์จีนครับมีมังกรทองมาเป็นตัวคูณขึ้นมาเลยนี่นะครับมาสไตล์เกมยิงปลาแห่งราชวงศ์จีนนะครับนี่ครับยิงเข้าไปโอ้โหเหรียญทองแตกปุ้งปังปุ้งปังครับโอ้โหโหดไปไหนครับเนี่ยโอ้โหปลาแห่งทองคำครับนี่ยิงให้ดูครับโอ้โหหมุนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนกฟีนิกซ์แห่งทองคำก็มีนะครับนี่ครับยิงรัวๆแบบนี้เลยครับเนี่ยคูณสามร้อยก็มีเนี่ยเนี่ยคูณสามร้อยครับบอกเลยครับต้องเพิ่มเบ็ดใส่แล้วครับนะเอาตุ๊ดตุ๊ดเลยเดียวครับนี่มีระบบตัวล็อกด้วยฮะล็อกยิงตาปุ้งเป็นไงล่ะครับแตกกันไปเลยครับรับมาแล้วครับโอ้โหเหรียญมาเต็มๆเลยครับเอาปูปูน้ำเต้าระเบิดมาจืดเป็นไงครับช็อตไฟฟ้าเข้าไปช็อตไฟฟ้านี่ยิงท่านผู้เฒ่าเลยครับนี่ฮะรัวใสครับช็อตล็อกช็อตไฟฟ้านะเอานกฟีนิกซ์สีทองครับโอ้โหน่าสนใจมากเลยครับนกฟีนิกซ์นี้โอ้โหมีอะไรด้วยมีนางเงือกด้วยนะเกมนี้นะโอ้โอ้ยังยิงไม่ถึงนะเราต้องเปิดตัวล็อกช็อตเอาแบบนี้เลยครับนี่ช็อตเอาแบบนี้เลยครับปิ้งได้ตัวอะไรมาครับเนี่ยยิงโจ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 ยิงยิงโอ้ยิงสว่านทะลุปุ้ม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 เป็นไงล่ะนี่ฮะแบงกิ้งดอเจาะสว่านเจาะทะลุหมดครับแตกไหมครับโบนัสใหญ่แตกไหมครับนี่ฮะเอาเกินเก็บเหรียญเข้ามาเก็บเหรียญเข้ามาเราสองร้อยเก้าสิบหกโอ้สุดยอดจริงๆเลยครับจริงๆเอาคอนคอนคอนได้แต่ใครได้คอนครับนี่ฮะทองได้คอนมาเหมือนกันครับโอ้ทุบแล้วตูมตูมอีตูมนี่ใครได้เยอะกันครับเหรียญตกมาโอ้เราได้เยอะกว่าครับโอ้ห้าร้อยยี่สิบแปดโอ้สุดโหดจริงๆครับยิงรัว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 ยิงปลาทองคำครับปลาทองคำครับโอ้ฟอร์จูนนี่โอ้โหจริงแจ็คพอตจริงๆครับเกมนี้ครับโอ้มาเชื่อสายจีนโอ้ระเบิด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 มาแล้วโอ้ยิงรัว รัวโอ้คูณสามร้อยสามร้อยมาแล้วสามร้อยคูณสามร้อยมาแล้วยิงรัวรัวช็อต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 ตายว่ะช็อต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 โอ้นกฟินิกช็อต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  ตาช็อตช็อตช็อตตานกฟินิกระเบิดแล้วใครได้ครับ ใครได้นกฟินิกตูม ตูมเฮ็ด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  โอ้ ข้างบนได้ไหม เราก็ช็อตเออ เอา ฮันผู้เฒ่าแต่แล้วครับฟอร์จูนครับ ฟอร์จูนแดงโอ้ฟอร์จูนมาแล้วครับท่านผู้เฒ่าครับ เปิดยังไงครับเปิดยังไงครับท่านผู้เฒ่า ตูม ตูม ตูมบวกเอาไว้ตูมบวกอะไรครับ ตูมเข้าไปเลยนะ เป็นไงครับท่านผู้เฒ่าครับท่านผู้เฒ่าเอา โอ้โหอลังการมากๆเลยครับเกมนี้ครับ ท่านผู้เฒ่าเปิดเอา มาบวกมาไป สะสมสะสมสะสมในไหทองคำเปิดขึ้นมาบวกทางขึ้นมาแล้ว สะสมในทองคำเปิดขึ้นมา หนึ่ง หนึ่งแปดเก้า บิ๊กวิน เอาแล้วครับโอ้ปลาฉลามก็แตกไม่เบาเหมือนกันครับโอ้แตกเอาแตกเอาเลยครับ โอ้ดอกนี้ครับเอาไลออนแดนมาแล้วอยู่ไหนเอ่ย ไลออนแดนอยู่ไหนเอ่ยครับมาแล้วเชิดสิงโต สิงโตมาแล้ว อ๋อโดนปลาโดนปลาโดนปลาไม่โดนสิงโตเลยครับ ไม่เป็นโดนสิงโตไม่ไรแต่ได้ปลาทองคำสิงโตมา สิงโตมาแล้วสิงโตสิงโตเชิดสิงโตมาเชิดสิงโตสิงโตโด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  สิงโตสิงโตสิงโตแตกแตกแล้ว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 มาไงครับตุ้ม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 มาแล้วสิงโตครับ โอ้สิงโตมาแล้วครับโดดมาแล้วเอา ปุ้ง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 ยิงจรวดเข้าไปตูมตุ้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 มอ่า พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟสิงโตพ่นไฟ ยิงจรวดฟาดเข้าไปแล้วครับโอ้ ดุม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 ยิงเข้าไปอีกแล้วครับจรวดครับโอ้ นี่ ยิงอีกแล้วครับใน กุ้งเข้าไปอีกครับ ตู้ตู้ มโอ้ เยอะเลยครับ เอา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  เอา ปลาทองมาลงลง โอ้เชสิงโตครับเชสิงโตครับสิงโตมาแล้วครับตุ้ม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 โอ้ มาแล้วเขย่าต่อสุดโหดจริงๆเลยครับเกมนี้ครับโอ้โห FortuneKingJackpot นะนี่ โอ้ เอารับแจ็คพอตไม่มีวันหยุดเลยครับกับสิงโตเอาไม่แล้วครับอืม โหดจริงๆครับลัคกี้คูเปอร์ครับเป็นไงฮะ
三阳开泰。
มีสิงโตสองตัวมา โอ้โห เป็นลัคกี้ไปแล้วสี่พันห้า โอ้โห มาแล้วครับโดดมาแล้วสิงโตครับสิงโต ยิงตุ้ม โอ้แตกแต่เอาแล้วครับดูดอกนี้ครับแตกโหดจริงๆครับโอ้แต่ละคนนี่แบบ โหดในโหดหนักไปไหนครับเนี่ยโอ้ สิงโตแตกสี่ห้าตัวไปเลยครับโอ้แตกไล่เลี่ยกันไปเลยครับสิงโตเชิดมันมาเลย อืม โอ้สวยงามจริงครับโอ้ห้าวันกว่ามาแล้วนะโอ้กำไรเงินเลยครับสำหรับเกมนี้ครับใครชื่นชอบ เกมดูเดือดแบบว่าโบนัสสุดแจ็คพอตแบบสุดๆอย่างเงี้ย เกมนี้ว่าจ่ายกันสุดๆอย่างแน่นอนครับเนี่ยสิงโตมา หลอกล่อยิง ไปง่ายมากๆเลยครับสำหรับเกมนี้ครับใครชื่นใจ โดยชื่นชอบนี่กดเข้ามาเล่นก็ได้เลยครับนี่ครับแตกอีกแล้วครับโอ้ เล่นสนุกเล่นมันแถมได้กำไรง่ายๆเลยครับสำหรับเกมนี้ครับฝากไว้ด้วยกันนะครับนี่ครับเล่นสนุกมากเลยครับผม